น้องหมวยเลยอยากออกมาวันนี้ติล่ะ
โดย พี่น้ำเฮาก็มีแหละ
เอ
โยมเอาแล้วแหละ
อ
<laughs> ทั้ง
คันสมมุติปลุกตู่แม่บ่มาเด้มานอนผู้เดียวบ่
นอนคนเดียวเลย
เด้เจ้าแม่หมวยลูกเจ้าใจถึงเด้บัดนี้
โดย
เอาเบิ่งดูเจ้า
แม่ก็มานำลูกแม่ก็ได้
บ่ โอ้ใส่เลย
แม่ก็บ่กล้าถิ้มลูกอยู่ผู้เดียวแหล้ว
อื
ลูกมาแม่ก็มา
ม โดย
ถือว่าลูกอยู่ไสแม่ก็อยู่หั้นแม่บุญเอ้ย
ดีแล้วแหละแม่หมวยเอ้ยคันว่ามีตูบมีแคมานอนอยู่พี่ก็สำบายเนาะ
โดย โดย
เผื่อว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างหาน้ำหาในให้เขากินว่าซั่นซะ
โดย
โดย
สมมุติว่าเนาะดีแล้วอยากมาอยู่อีหล่าเทิงเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเปิดคลิปอยู่ตัวหน้าเฮือนน้องเมย์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้องหมวยกับเมย์ออกมาวันเสาร์มื้อนี้พู้นแหละจักเพิ่นพากันเฮ็ดหยังสองแม่ลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวทางสาวบุญสิพาพี่พาน้องไปหาทางน้องหมวยก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็อยากให้ทางน้องหมวยออกมาเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันมากับลูกชายผู้บ่สำบายกินยาอยู่สบายดีล่ะกินยาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่สำบายแม่ก็กินยาลงไปแล้วก็อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นสมมุติก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางน้องหมวยเนาะถ้าว่าในคลิปนี้สมบุญมาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะจั่งใดก็เฮาสิเข้าไปหาทางน้องหมวยซะก่อนบัดนี้พู้นแหละแต่สองแม่ลูกเพิ่นพากันออกมามื้อนี้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยแม่กับลูกพากันส่วนขี้ดินโอ้สบายดีโดย <laughs> ส่วนขี้ดินเอาดินบล็อกอ้อมไว้มันจั่งบ่เจินนะตามสบายอีหล่ะออกมามื้อนี้วันเสาร์ว้าวสองก้อนเลยบ่ <laughs> เออแม่นแล้วมันหยังมันก็ซื้อแพงอ้อมไว้ ต้นมะม่วงออกมา ออกมาฮดทุกมื้อเดี๋ยวมันก็ติดเนาะ
โดย จักเป็นหมากม่วงสูงบ่จักอันนี้ค่ะ
อ้าวเอาเบี้ยมันมาใส่อะ
ก้า
กล้าเอาบ่
โดย
เอากล้าในยังซะ มะม่วงยัง เพิ่นพากันออกมากับลูกสาวเพิ่นวันอาทิตย์มานี่ เอ้ยวันเสาร์บ่วันอาทิตย์บ่มื้อนี้ วันอาทิตย์บ่วันเสาร์โอ้ข่อยก็เว้าเลขหน้าเลขหลังวันอาทิตย์ว่าซั่น ระวังเอาเฮ็ดก้อนเดียวก็ได้อีหล่ะเออจั่งซั้นแหละ ยายไว้ มันจั่งบ่เจิน บัดคนครัวสิมาเฮ็ดเรือนอีกบัดบ่มีขี้ดินแน่เนาะ แม่กับลูกเพิ่นออกมามื้อนี้ หาทักเทิงพู้นแหล้วระวังมันทับตีนทับมือ เตาออกป๊าก้อนขี้ดินไปซ้างก้อนใหญ่กระดักกระดอนี่เนาะ อุ้ย เนี่ยขี้ดินมาขี้ลังนี่ ก้อนใหญ่อีหลีรอ เอาไว้ ติดแหน่คันเฮาบ่เอาค้อนทับ ก็ติดกันไว้นั่นแหละ สองแม่ลูกพี่น้องอีตนอยู่ทางน้องมวยก็ได้เนาะ เฮือนเพิ่นมันหลังใหญ่12 คูณ 7ว่าซะ เบิ่งสิเลาะเบิ่งอ้อมๆคักๆก่อน คนถ่าเด้อ คนอ้อมแล้วก่อนจึงมานั่งล้มกัน นี่ โธ่ โอ้พี่ทางยายกับหลานก็ได้ยายสำบายดีเด้อยาย แม่ <laughs> ทำความสะอาดเฮ็ดเกลี้ยงๆเด้ออีหล่าเด้อ เคลียร์ออก หมวยถือเกิบขึ้นได้เฮือนล่างแล้ววันนี้มันสิเปื้อน ถ้าถือเกิบขึ้นแล้วไหมแล้วบัดนี้ นี่แหละพี่น้องเนาะเฮือนทางน้องมวยทางนี้12 เมตร ทางข้างนี่7 เมตร ข้างนี้7 เมตร เพราะว่าเฮือนเพิ่นมันหลังใหญ่เนาะ7 คูณ 12ว่าซั่น เออนี่เด้เพิ่นเอาต้นหยังต้นมะพริกต้นมะเขือ มาปลูกเช้านี้บ่อันนี้ แต่พี่เด้ มีน้ำมีใน ขี้ดินงามงามนี่ขี้ดินทรายคักอีหลี ต้อมไว้มันจังบ่เจินติ นี่คือน้องเมย์ได้ต้อมไว้เบิดล่ะ โอ้มื้อนี้งานดองหลายเนาะมื้อนี้เป็นตาม่วนแท้อันนี้ โอ้มื้อนี้วันเสาร์เนาะข้อยลืมข้อยละว่าวันอาทิตย์เด้อมื้อนี้ โอ้ ข้อยละโอ้มื้อนี้วันอาทิตย์ <laughs> ป๊าก้อนขี้ดินแห่จังก้อนใหญ่ก็ได้ก็ดอก <laughs> เนาะ
ใหญ่เลยแม่
เออก้อนใหญ่บัดเพิ่นเฮ็ดเราก็เลือกออก
โดย นี่ก็เอาทมของมันโกนเอา
แม่นหาถมตามแคมหัวใส่เสาหลักหัว อ๋อ
คือนี่เลยบัด มันตู้ของมันก็บ่ได้ไปไกลปานใด
ขี้ดินก็งามงามเอาหยังมาปลูกมื้อเช้านี่
ปลูกแต่ว่านี่ต้นมะเขือ
โอ้มาฮดซุมื้อแล้วบัดนี้เนาะ พาซะไปนั่งคุยกันอยู่ทางโฮมก่อนพักผ่อนกัน ออกมาแต่โดนละบ่ ไปนั่งเล่นก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โดนๆเด้เพื่อสิได้เพิ่นสิได้ออกมานี่ก็ได้ แม่นสิคอยพ่อเพิ่นได้น้องหมวยกับแม่ก็ได้ เฮ้ โอ้ปลูกแต่ว่านี่
โดยปลูกแต่ว่านี่
ออกมาฮดทุกมื้อแล้วนะมื้อแล้วสิออกมาบัดนี้หมู่ ป้าเด้อ กันหามเตียงอะพี่ก่อนอยู่พุ่นเสียงอันตู้มันดังแฮงโพด <laughs> ไอ้สองแม่ลูกหามเตียงมา เออนั่งนี่แหละ มันตู้ดังแฮงโพดอยู่ค่ะ เว้าหยังบ่ได้ยินหน้ายินหลังอยู่น้องเอ้ยมื้อนี้มันเป็นดองเนาะ
แม่น
เออต้นลมแฮงแท้อันนี้ ฝนสิตกอีกบ่จัก เอาไม้ไว้นี่ก่อน
โดย
ลมอันนี้เนาะ
โดยลม
เว้า สิบ่ได้ยินได้มีแต่เสียงลมอูบๆแล้วบัดนี้ ออกมาแต่เช้าอยู่แล้วข้าวฮะ
กินแล้ว
โดยกินแล้ว
มื้อนี้วันเสาร์เนาะเจ้าก็เลยออกมา
โดย
เซ็งแล้วบ่
ยัง
แล้วกันออกมาส่วนขี้ดินไว้ติ
โดย
โดย
มาเมี้ยนทรายแหน่ แล้วก็หดแหน่
เอาหมักถั่วมาปลูกนำ มีหัวเลย
โดย
ก็ปลูกให้มันขึ้นบ่ได้ตำได้บัดละเผื่อออกมา หรือว่าสิบ่อยากออกมาง่ายบ่
อยากออกมา
อยากออกมา
โดย
ลมแน่นี่ เฮ้ยล่ะแม่บุญเน็บมานี่ โอ้ลมแฮงแท้นี่
โดย
อยากออกมาอยู่บ่
โดย น้องหมวยอยากออกมาอยู่พี้ หาปลุกตูบอยู่กับแม่
อ๋อ
ว่าน้ำก็มีแล้ว ไฟก็มี อยู่พู้นพัด
อืม
คือว่าแล้วมันก็ดินเพิ่น มันเป็นดินเราเองมันก็อยู่แบบว่าสบายใจ
ถ้าม้างมาได้ม้างมาปลุกพี่ได้สิมาอยู่บ่
โดย
อ๋ออยู่พี่มีน้ำเนาะอยู่พุ่นปัด
โดย
คันสิอาบก็ต้องไปหา เฮ็ดจั่งใดลูกสาวอยากออกมาได้บาด
<laughs> ก็แล้วแต่ลูกสาว ลูกสาวมาก็มาแม่ก็
เรียนก็เที่ยวเอาเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ๋ออยากออกมาแล้วบัดนี้
โดย
เพราะว่าหมู่สิออกมาเด้น้องเมย์ก็วันศุกร์นี่มาขึ้นเรือนใหม่เด้เด้นี่
โดย
มาเด้อเจ้าก็เด้อวันศุกร์หน้าหั้นแหละ
โดย
เจ้านี่คันว่ามีตู้ก็สิมานอนอยู่นี่ท่าเนาะล่ะเนาะมันเป็นดินเฮาว่าซั่นซะ
โดย
โดย
แม่นบ่อยากออกมาเว้าซื่อๆบ่จัก
โดย อยากออกมา
มาเนาะน้องหมวย
อื
มีผู้ม้างตูบปลุกตูบอยู่พี้ก็อยากมาอยู่แม่เอ้ย
ม
หากสิม้างตัวเก่ามาก็มันรั่วมันหักมันเพเบิด
อืม บ่ม้างตัวเก่าก็คันเรามีรถเราก็เอามาเสริมกันเนาะ
โดย
มันมีเสามีหลังเด้
แม่น
คันเราสิม้างมาเราก็ต้องได้แก่มาบัดนี้
โดย
โดย
คันมาอยู่พี่ได้ก็คันม้างมาได้มีรถมีลาก็ เอาพุ่นมาปลุกอยู่พี่ก็ดี
โดย
คืออยู่พี่มีก็ปลุกขึ้นก่อนแล้วอยู่พุ่นมันมีรถแล้วก็ม้างมานำหลังมาต่อเติมสมมุติว่าเพื่อเรือนสิแล้วนี่ก็โดนเติบได้คันเฮ็ดก็ได้บ่แม่น
โดย
โดย
มันบ่ได้แล้วง่าย สมมุติว่าเรามีตูบเรามาอยู่เนาะปีหน้าก็ย้ายมาเรียนอยู่พี่เนาะล่ะใกล้ๆหนึ่งนี่นะโอ๊ย
โดย โดย
แฮ่งคักแม่ก็ หาปลูกนำมื้อนี้ขายตลาดใกล้ๆอันนี้
โดย
แฮ่งสำบายอีกโรงเรียนเนาะหมวย
โดย
แม่นบ่ 100% อยู่บ่อยากออกมานี่
ร้อย
แม่เด้ซะ
ก็คือกันกับลูกหั้นแหละแม่ก็โดย
แม่นบ่ย้านว่าลูกอยากออกมาบัด แม่บ่ทันได้ออกเดะผัว
โดย อยู่พี้ก็มีน้ำมีไฟ
<laughs>
ก็สำบาย
ไฟบ่ทันได้มีเดะ
ยังบ่มีเนาะน้องเมย์น้องหมวย
อยู่เอาไฟอันนั้นเราแหล้วออกมาเนาะล่ะเนาะ
โดยไฟโซลาร์เซลล์เดะ
ไฟยังบ่ทันมีเอาไฟโซลาร์เซลล์เรามาอยู่นี่
โดย แม่น
มันแบบว่าถาวรน่ะได้ดินเราอยู่หั้นเพิ่นไล่ไปก็ไปเด้เนาะหมวยเนาะ
แม่น
โดย
อยู่นี่บ่มีผู้ไล่เด้อยู่นี่
อยู่นี่มันก็สบายแม่เอ้ย น้ำก็ส่ำสิอาบสิใช้แล้วอยู่พี้ก็ดาย
แม่นอยู่พุ่นเจ้าต้องหาน้ำได
ต้องยู้
โดย
น้ำก็มันเปื้อนอีก อาบลางเทื่อมันคัน
เจ้าอาบน้ำไสซุมื้อ
หนองคือเก่า
อาบน้ำหนองอันบ่อนอะนะ
สางอะนะ
น้ำสร้าง
โดย สางคือเก่า
ขุ่น
ขุ่นเปื้อน
คันว่าบ่อยากอยู่หั้นก็แม่นไปขนเอาอยู่ตลาดโลกบ่
ไปตลาดโลกแฮ่งบ่ถึง ยู้ล้อรถก็หลาย <chuckles>
เห็นแต่อันทางสาวอันฝนเลาว่าเอาใส่กระตุกเลาว่าหมู่ละสองตุกแล้วพอได้มาม่าเขาเลาว่า
แม่น <chuckles> ได้แต่ส่ำนั้นแหละ คันเอามาสูงสุดก็สองตุก
อันนั้นโอ้น้องหมวยเลยอยากออกมาบัดนี้ติล่ะ
โดย อยู่พี่ น้ำเราก็มีแหละ
เอ
โยมเอาโลดแหละ
อ
<laughs> ทั้ง
คันสมมุติปลุกตูบแม่บ่มาเด้มานอนผู้เดียวบ่
นอนคนเดียวเลย
เด้เจ้าแม่หมวยลูกเจ้าใจถึงเด้บัดนี้
โดย
เอาเบิ่งดูเจ้า
แม่ก็มานำลูกแม่ก็ได้
บ่ โอ้ใส่เลย
แม่ก็บ่กล้าถิ้มลูกอยู่ผู้เดียวแหล้ว
อื
ลูกมาแม่ก็มา
ม โดย
ถือว่าลูกอยู่ไสแม่ก็อยู่หั้นแม่บุญเอ้ย
ดีแล้วแหละแม่หมวยเอ้ยคันว่ามีตูบมีแคมานอนอยู่พี่ก็สำบายเนาะ
โดย โดย
เผื่อว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างหาน้ำหาในให้เขากินว่าซั่นซะ
โดย
โดย
สมมุติว่าเนาะดีแล้วอยากมาอยู่อีหล่าเทิงเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นเห็นโอ้ยน้องหมวยเพิ่นอยากออกไปอยู่แล้วเนาะเฮ็ดเรือนให้น้องก่อนก็มีเดะ
โดย
อันนี้เจ้าพากันอยู่แต่ผู้เพิ่นบ่มาใกล้บ่มาทัดมันก็เทื่อเจ้ามาผัดบ่พ้อกันกับข้อยว่าบ่มีผู้ถ่ายพู้นว่ะโอ๊ยข้อยออกมาอยู่บัดบ่เห็นเจ้าบัดนี้
โดย
นี่ข้อยมาเฮ็ดเรือนน้องเมย์นี่2-3เดือนนี่ก็ยังบ่เห็นเจ้า
แม่น้องหมวยก็ขอโทษขออภัยนำผู้ใหญ่เด้อ นำพ่อใหญ่ใจดี นำ FC หลายๆคนเด้อ มื้อวานนี้โดย
บ่เป็นหยังน้องอยากออกมาก็หาวิธีเพื่อว่าเฮ็ดตู้เฮ็ดนั่นเนาะพอได้ซนได้เซาก็ออกมาเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
ดีแล้วแหละคันอยากออกมาก็แม่บุญก็เป็นกำลังใจให้สิออกมาก็ได้เฮ็ดเนาะตั้งเรือนน้องเมย์แล้วเด้หมวยเอ้ยน่ะ
โด ย โดย
โดย
โอ้
ก็ดีใจนำน้องเมย์ น้องเมย์สิแล้วแล้วก็ดีใจนำเพิ่น
โดยน้องหมวยก็ดีใจนำน้องเมย์หลายๆเด้อ
<chuckles> ยินดีนำ
เดี๋ยวมื้อนี้เป็นของหมู่มื้อหน้าอาจสิเป็นของเราเนาะ
โดย
โดย
เราก็มาปลูกกระต๊อบอยู่นี่ก็พอใจอยู่ดินตัวเองแม่สบายใจ
ถ้าเป็นไปได้ก็มาอยู่ไวๆนี่แหละเนาะเพราะว่าน้องเมย์ก็สิออกมาแล้วเนาะ
โดย โดย
โดย
สิได้ออกมาสมมุติเจ้าออกมาอยู่กับต๊อบพี่พ่อปู่เด้บัดนี้เพิ่นก็อยู่พู้นละติ
พ่อปู่ก็เพิ่นก็บ่มานำลูก เพิ่นก็เว้าว่าลูกหลานได้ก็ดีใจนำโดย
อืม เพิ่นก็อยู่ส่วนตัวของเพิ่นเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเว้า ขอแค่ให้น้องหมวยได้คือหมู่
อืม
เพิ่นก็ว่าก็พอใจแล้ว
อืม
เพราะว่าเพิ่นเองก็บ่รู้ว่าสิอยู่ฮอดมื้อใดเนาะ เพิ่นเว้าตาม
แล้วก็อยู่ไปตามภาษาเลาเนาะ
โดย เพิ่นก็ว่าตามประสาเพิ่น คะแนนหลานได้เพิ่นว่า เรามีข้าวบ่ มีของกินก็จั่งแบ่งให้เพิ่น แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยกินร่วม มีแต่แบ่ง
แล้ว ก็ไปนำหมู่เลาเนาะ
โดย ไปนำประสาคนเฒ่าเพิ่นหั้นแหละ
เพิ่นคันเพิ่นมาพี่เพิ่นก็บ่ม่วนเดะอยู่พู้นมีแต่กลุ่มผู้เฒ่า
โดยเพิ่นก็บ่ม่วนเพิ่นก็บ่มา
โดย
อืม จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องหมวยเด้อพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
มื้อนี้เป็นของหมู่มื้อหน้าอาจสิเป็นของเรา
โดย
มีแต่ทำความดีมื้ออื่นนี่วันหยังมื้ออื่นนี่
มื้อวันอาทิตย์
ทิด
วันศีลมื้ออื่นนี่
บ่แม่นวันศีล ศีลเพ็ง 15
อ๋อ
ได้ลงอยู่บ่ใส่บาตรลงใส่บาตรเด้อมื้ออื่นวันศีลเด้อมื้ออื่นนี่
โดย
ลงใส่บาตรหยาดน้ำนี่เคยลงวัดลงวาอยู่บ่
ก็เคยลงอยู่แม่เอ้ย
พาลูกลงแหน่มื้ออื่นวันศีลเด้มื้ออื่นนี่
โดย
เด้อน้องหมวยเด้อ
โดย
<sighs> มื้ออื่นแม่บุญก็มาก็ย้านมาสวยแหละเพื่อสิลงวัดลงวาคือกันแม่บุญก็ได้มีเวียก
โดย
แม่บุญก็
มื้ออื่นเป็นศีล15แม่เนาะ ศีลเพ็งเนาะ
แม่นศีลเพ็งใหญ่
โดย
คันสิเจ้าลงวัดนี่ลงวัดใด
วัดส่วนหลาย
หลัก 12
12กับวัดป่าทางเข้าบ้านธาตุ แม่น้องหมวยสิไปสองวัด
นั่นแหละลงไปใส่บาตรพาลูกไปมื้ออื่น
โดย
ใส่บาตรหยาดน้ำ เอาได้อันใดส่ำนี้ก็ดีแล้วแหละตั้งส่ำนี้ก็บ่แม่นเบิดน้อยๆเด้แม่หมวยเอ้ยเบิด6-7หมื่นพู้นเด้ส่ำนี้ก็ได้
โดย โดย
ลำพังเจ้ากับลูกนี่จักสิจั่งใดแหละ ดีแล้วคันว่ามีกระต๊อบมาอยู่พี้ก็ดีคือกันนะโอ้ปุ๊ก
แม่นำ
คักแล้วมาอยู่นี่ก็มันบ่ได้มีแต่เราเด้พวกนี้มีแต่คนย่อเสาเรือนเสาซานขึ้นเบิดแหละ
โดย
โดย
ละเมอได้มื้อนี้
แม่น้องหมวยเอามาอยู่ อาจสิมีคนมาอยู่นำหลังก็ได้เนาะ
เอ้ามี
ไหลมาเลย
แล้วคนออกมาเรื่อยจั่งใดก็ชาวฝนนี่เฮ็ดรั้วนี่ชาวโมนี่หลายคนนั่นน่ะ2-3หลังพู้นย่อขึ้นเบิดแล้วเรือนแม่ลิงๆ
โดย แม่น โดย
เรือนหลังนี้ก็น่ะย่อได้ใกล้ๆนะน่ะเดียวไปเบิ่งเสาสับลาบอยู่เห็นบ่
ย่อแหละ เพิ่นกำลังเทอัน
โดย
แม่นบ่ได้เป็นตาย้านใด
นั้นได้แม่อันนี้เทแม่น
นี่เจ้าของสวนมันเลาก็นอนนี่ส่ำเรือนอ้อมเบิดนี่โอ๊ยส่ำอยู่มื้อนาจั่งใดก็เต็มเบิดนี่อีกจัก3
โดย
ม่วนบัดนี้
ปีนี่ กลัวฮอดเดินกกกะทันสะอาดสะอ้าน
บ่าวพัดก็ขึ้น น้องเมย์ก็ขึ้น ก็ถือว่าแม่เอ็ดดี้ก็มา
แม่น
น้องโมก็มา
มีแต่ให้ทางแม่น้องหมวยออกมาแต่ละมื้อหดผักมีซื้อในหมักถั่วมาปลูกเด้อล่ะเด้อ
โดย
เพื่อได้ออกมาได้กินไหน
หมักเขือ หมักพริก
แม่นในหมักพริกก็หาขุดขุมแล้วก็ก้าใส่ตามขุมตามหยังมันหั้นแหละเนาะ
โดย
หาค่อยเป็นค่อยไปมื้อนี้บุญเรายังบ่มามื้อหน้าอาจสิมา
โดย
บางทีมานำดังดังกว่าก็มีได้
สาธุ
<laughs> ให้กำลังใจน้องหมวยเด้
โดย
โดย
<laughs> น้องหมวยก็ตั้งใจเรียนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เป็นจั่งใดคือมันยังคือว่าได้งบเข้าโรงเรียนแม่นหยังเห็นเว้านะ
โดยเพิ่นเว้าเพิ่นสิส่งน้องหมวยเรียนเดือนละ1,400
อ๋อมาทางสาวบุญบรรณาบ่
โดย มาทางบ่าวบุญสาละวัน
อ๋อ
โดย
ดีใจนำเด้อตั้งใจ
แม่น้องหมวยก็
โดย
เรียน
ฝากขอบบุญขอบคุณเด้อที่มาช่วยน้องหมวยนะกับแม่เนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญหลั่งไหลเข้ามาเงินคำไปหาอ้ายเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงกะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อและแม่ผู้ซื้อดินให้กับเจาะน้ำ แม่น้องหมวยก็ดีบกดีใจหลาย
โดย
ถึงสิบ่มีหลังคาก็มาปลูกตูบอยู่ก็พอใจ มันเป็นดินของเรา ก็ฝากขอบอกขอบใจพ่อแม่ผู้ตั้งเสาเทคานคือกันเด้อโดย
โดย โดยโดย
น้องหมวยก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อที่ผ่านมาน้องหมวยบ่ได้ออกมา โดยขอโทษทั้งผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดยต่อไปนี้น้องหมวยสิพยายามออกมาดินเรื่อยๆ โดยน้องหมวยรู้สึกว่ามีความสุขหลายที่ได้ออกมาเห็นดิน เห็นเรือนเรา ถือว่าเราสิอยู่ตูบน้อยๆแต่เราก็ยังดีใจ โดยมันเป็นดินของเรา เพราะว่าเราหาทั้งชีวิตเราก็บ่ได้ โดยตั้งขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ
โดย โดย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ ที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป
โดย
ต่อไปก็ให้เราทำดีเด้อลูกเด้อ
โดย
โดย
ที่ผู้ใหญ่เพิ่นบอกหรือว่าไผบอกก็อยากให้เราได้ดีหั้นแหละเนาะ คือแม่บุญเว้าก็แม่บุญก็บอกไปจั่งซี้แหละ ก็แล้วแต่ซุมเจ้าสิทำตามบ่ทำก็แล้วแต่เนาะ
โดย
แม่บุญก็มาถ่ายไปจั่งซี้ล่ะ
แม่บุญก็ บอกดีแล้ว โดย
แล้วแต่บุญวาสนาของเราว่าซั้นซะ
โดย
โดย
หรือสิได้หรือบ่ได้ก็สุดแล้วเนาะ แม่บุญก็ได้แต่มาถ่ายแบบนี้แหละ ถ้าเจ้าออกมาแม่บุญก็ได้ถ่าย
โดย
ถ้าเจ้าบ่ได้ออกมาแม่บุญก็บ่ได้ถ่าย บ่เห็นคนเด้
โดย
<laughs> ถ้าเทื่อข้อยออกมาเจ้าเมือบาดนี้ก็เลยบ่พ้อกันบาดนี้เนาะ
โดย
สู้ๆ <laughs> จั่งใดก็ได้ออกมาแน่นอนเนาะ
โดย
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 ออกมา 100% เนาะหมวยเนาะ
100 ส่วน 100 เลย
โอเค จากคลิปนี้ก็แม่บุญสิขอตัวก่อนนะ
โดย
สบายดีเด้อสบายดี
โดยสบายดี
โอเค พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แวะมาหาน้องมวย ให้กำลังใจน้องมวยเนาะพี่ เอาขี้ดินขี้ดานอ้อมพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาสิขอตัวก่อน ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุญขอบคุณไปทาง FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่น้องหมวยแล้วก็ทางสบุญนำเด้อเนาะ คลิปนี้ขอตัวอำลาพาจากพี่จากน้องไปก่อน ขอบคุญขอบคุณไปทาง FC ทุกคน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีสบุญก็บ่มาฮอดจุดนี้เนาะ ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอตัวอำลาพาจากพี่จากน้องไปซะก่อนเนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเนาะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี